สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องคำอุทานนะคะคำอุทานเป็นคำคำหนึ่งที่เปล่งออกมาโดยที่อาจจะไม่มีความหมายก็ได้นะคะคือคำที่เปล่งออกมาเพื่อแสดงอารมณ์หรือความรู้สึกของผู้พูดมักจะเป็นคำที่ไม่มีความหมายแต่เน้นความรู้สึกและอารมณ์ของผู้พูดว่าณขณะนั้นผู้พูดรู้สึกยังไงอยู่หรือว่าคิดอะไรอยู่อย่างนี้ค่ะนักเรียนสิ่งที่เปล่งออกมานะคะเป็นคำอุทานแบ่งได้สามลักษณะก็คือเป็นคำเช่นโอ้ย ว้าย แม้ โถ สองนะคะเป็นวลีเช่นพุทโธเอ้ยคุณพระช่วยตายละว่าต่อไปถ้าอุทานเป็นประโยคนะคะเช่นไฟไหม้เจ้าข้าอกอีแป้นจะแตกและยังมีคำอื่นๆนอกเหนือจากที่ครูอธิบายหรือว่ายกตัวอย่างมานี้แล้วอีกนะคะคำอุทานแบ่งออกเป็นสองชนิดนะคะคือคำอุทานบอกอาการคำอุทานบอกอาการนี้ใช้เปล่งเสียงออกมาเพื่อบอกอาการและความรู้สึกต่างๆของผู้พูดอุทานคำอุทานบอกอาการอาจจะอุทานแสดงความเข้าใจตกใจโกรธเจ็บตื่นเต้นสงสัยเช่นอ๋ออุ๊ยตายตายให้หรือครูจะยกตัวอย่างให้เช่นอุ๊ยเจ็บจริงอ๋อเพิ่งเข้าใจโอ๊ยเจ็บจังเลยอย่างนี้เป็นต้นนะคะเป็นคำอุทานคำอุทานบอกอาการนี้รวมทั้งที่แทรกอยู่ในคำประพันธ์ต่างๆนะคะโดยมากก็จะเป็นคำสร้อยเช่นเฮยแฮเอยนอร้องเรียกหรือบอกเพื่อให้รู้สึกตัวเช่นแน่เฮ้โว้ยเป็นต้นส่วนมากคำอุทานที่เราเจอในบทประพันธ์ต่างๆนะคะเราจะไม่ค่อยได้ใช้กันส่วนมากเราจะใช้คำอุทานที่บอกอาการที่เรารู้สึกตอนนั้นมากกว่าจะอยู่ในคำประพันธ์นะคะของการใช้ชีวิตประจำวันของเราค่ะตัวอย่างของคำอุทานบอกอาการนะคะอย่างเช่นโกรธเคืองก็จะใช้คำว่าชี้ชะดูดูตกใจก็เช่นตายจริงว้ายสงสารเช่นอนิจจาโถ โล่งใจ เช่น เฮ้อ เฮอ ขุ่นเคือง เช่น อั๊วะ แล้วกัน ทักท้วง เช่น ฮ่า ให้ เยาะเย้ย เช่น หนอย ชะ ประหม่า เช่น เอ้อ อ้า ชักชวน เช่น นะ น่า นอกจากคำอุทานบอกอาการเหล่านี้ที่ครูยกตัวอย่างขึ้นมานะคะ มันยังมีคำอุทานบอกอาการอีกหลายอาการเลย แต่แต่ครูจะสอนนักเรียนแค่คำอุทานบอกอาการที่เราใช้เป็นประจำในชีวิตประจำวันก่อนนะคะนักเรียน ให้เรียนจำสิ่งเหล่านี้ได้ก่อนนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะคำอุทานชนิดที่สองก็คือคำอุทานเสริมบทนะคะ คือคำที่ใช้พูดเสริมขึ้นมาโดยไม่มีความหมาย อาจอยู่หน้าคำหลังคำหรือแทรกกลางคำ เพื่อเน้นความหมายของคำที่จะพูดให้ชัดเจนขึ้น เป็นคำที่เพิ่มเข้ามาโดยไม่ได้ตั้งใจให้ความหมายเพิ่มมาแต่อย่างใด เช่น โต๊ะเต๊อะ จานเจิน ไม่รู้ไม่ชี้ พระสงฆ์องค์เจ้า โรงร่ำโรงเรียน ร้องห่มร้องไห้ หนังสือหนังหา ส้มสุกลูกไม้ กางกุ้งกางเกง และอื่นๆอีกเยอะเลย คำอุทานเสริมบทเน้นการที่ใช้คำคำหนึ่งเข้ามาเสริมโดยที่คำคำนั้นไม่จำเป็นต้องมีความหมายก็ได้ค่ะ แต่เพื่อเอามาเสริมทำให้ความรู้สึกเรามันหนักแน่นขึ้น หรือรุนแรงขึ้นอย่างเช่น เธอจะไม่โรงไม่เรียนมันแล้วเหรอ หนังสือหนังหาเนี่ยไม่เอามาเลยเหรอ เป็นคำอุทานที่เวลาไปใช้กับประโยคอื่นๆ มันจะใช้แสดงถึงอารมณ์ของผู้พูดณขณะนั้นนะคะ